ผู้หญิงที่เป็นคนต่างศาสนาจะมาแต่งงานกับผู้ชายที่เป็นมุสลิมจะต้องขอวะจะต้องขอวะลีจากใคร
ขอวลีจากใครผู้หญิงไม่ได้เป็นมุสลิมมาแต่เดิม
ไม่ได้เป็นมุสลิม
แปลว่าพ่อก็ไม่ได้เป็นมุสลิมพี่น้อง
ครับ
เครือญาติ
ก็ไม่ได้เป็นมุสลิม
ก็ไม่ได้เป็นมุสลิมเพราะงั้นคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมคนเป็นกาเฟรจะมาเป็นวลี
ไม่ได้
ไม่ได้เป็นวลีไม่ซอแต่ปัญหาก็คือผู้หญิงคนนี้จะต้องนิกะห์
ครับ ครับ
แล้วถ้านิกะห์แล้วก็ไม่มีวลีทำไงเพราะท่านนบีบอกว่าลานิกะฮะอิลลาบิวลียินไม่ถือเป็นการนิกะห์หรือนิกะห์ไม่ซอถ้าไม่มีวลี
ครับไม่มีวลีไม่มีผู้ปกครอง
เพราะงั้น เธอมาเป็นมุสลิมเนี่ยเธอก็จะต้องมีวลีมีผู้ปกครอง ใน
ครับ
ในในในอิสลาม จะต้องมีผู้ปกครองอ้าวแล้วใครจะเป็นผู้ปกครองอ่ะเพราะผู้ปกครองโดย โดยกำเนิดโดยธาตุแท้ก็ไม่ได้เป็นมุสลิมใช่ไหม
ครับ
เพราะงั้นก็ต้องคนใกล้ชิดในในมุสลิมเนี่ยเป็นผู้ปกครองให้เขา
ครับคือคำว่าวลีเนี่ยอาจารย์ครับเป็นเฉพาะวันที่จะแต่งงานอย่างเดียวหรือว่าต้องรับผิดชอบหลังจากนี้ตลอดไป
อัลลอฮ์ดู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 แลเขาด้วยสิเวลาที่เขา เกิดหย่าร้างอะไรกันมาแล้ว อะไรก็ต้องอื
ต้องคอยดูแลคอยปกป้องเขาไม่ใช่ว่าเฉพาะวันแต่งงานอย่างเดียว
ม คือห้ามให้พ้นพ้นตอนนั้นอย่างเดียวแล้วก็อันนี้กูไม่กูไม่รู้เรื่องแล้ว
ครับพวกบางคน
มึงมึงจะหย่ามึงจะมีปัญหามึงจะอะไร อะไรยังไงเอา
บางคนเข้าใจว่าวลีตะกีมคือแต่งตั้งมาเพื่อที่จะแต่งงานกันเท่านั้นเอง
อ่า
ไม่ใช่
ดูดูแลเขาด้วยคือเป็นผู้ปกครอง เอ่อเขาในอิสลามแต่พอผู้หญิงคนนี้แต่งงานไปแล้วเนี่ย
ครับ
สามีของเขาเป็นเป็น
คนดูแล
คนดูแลเป็นผู้ปกครองแต่วันสักวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าเขาหย่าร้างเอา
ครับผม
เอาลูกเต้าคนมีถ้าลูกมีเอาลูกโตแล้วลูกนะเป็นวลีให้เขา ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเขาตัวคนเดียวก็ไม่มีใครผู้หญิงคนนี้จำเป็นต้องมีวลี
ครับผมก็ต้องมีผู้ปกครองในการดูแล
ในในอิสลาม อืม
ครับผม